จะขายจะเล่นเอง มีคนซื้อนี่
โอ้ยพระราชาพระราชา
พระราชาเสด็จ
พระราชาเสด็จมาแล้วทรงทอดพระเนตรเทศกาลแรกนาขวัญของเราแล้ว
ขอจงทรงพระเจริญ
โอ้ยเจ้าชายน้อยก็เสด็จมาด้วยต้องเป็นโอกาสพิเศษอย่างแน่นอนเลยแบบนี้
ขอจงทรงพระเจริญ
ขอจงทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
เจ้าชายเจ้าชายอยู่ไหน
เจ้าชายหายไปไหน
ตามหาแล้ว
เร็ว
ฮะ นั่นอะไรอ่ะ โอ้เจ้านกน้อย ใครทำกับเจ้าได้เนี่ย
ส่งนกนั่นมานะสิทธัตถะเราเป็นคนยิงอ่ะ
ไม่ เราไม่ให้เจ้าหรอก ถ้าเจ้าฆ่ามัน มันก็จะเป็นของเจ้า แต่นี่มันแค่บาดเจ็บ แล้วเราก็ช่วยมันไว้ด้วย ก็ต้องเป็นของเราสิ
เราเห็นนกก่อนแล้วเราเป็นคนยิงมันด้วยนะฉะนั้นนกตัวนั้นต้องเป็นของเราสิ
งั้นเราไปหาโหราจารย์แล้วถามเขาว่าใครเป็นเจ้าของนกกันแน่ ท่านโหราจารย์เป็นความจริงที่ว่าญาติของเราคือเทวทัตเป็นผู้ยิงนกนี่แต่เรานั้นเป็นผู้ที่ดึงสอนแล้วก็รักษานกนี่เพราะฉะนั้น มันจึงควรจะเป็นของเรา
ขอเดชะ พวกกระหม่อมเห็นด้วยว่าชีวิตของนกนั้นเป็นของผู้ที่พยายามจะรักษามัน แต่ไม่ได้เป็นของผู้พยายามจะทำลายมันพะยะค่ะ